สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เช้าวันอาทิตย์ วันแม่ ของเยอรมัน พาเพื่อนๆมาเดินเล่นกันอีกแล้ว สวยมากเลยทิวทัศน์ ตอนนี้ประมาณสี่โมงเช้า กินอาหารเช้าเสร็จแล้วก็พากันมาเดินเล่น เพราะว่าถ้าเกิดมาสาย คนจะเยอะ เราก็ต้องมาเดินกันตอนเช้า นี่หมู่บ้านข้างๆเพื่อนๆไม่ใช่หมู่บ้านเรานะหมู่บ้านข้างๆดูทางรถไฟครับหมู่บ้านข้างๆเพื่อนๆมานี่ ขับรถมาประมาณห้านาทีขับรถมาประมาณห้านาที มาดูป้ายเขาสำหรับคนเดิน ท้องฟ้าสวยมากเลยเพื่อนๆวันนี้ วันนี้แดดออกแต่เช้าบอกวันนี้จะสามสิบองศา และพรุ่งนี้ก็ฝนจะตกเหมือนเดิม โอเค นู่นสามสามหนุ่มสามมุมรอเราอยู่นู่นสวยเพื่อนสวย เราจะพากันขึ้นไปบน ไปดูโบสถ์เก่ากันโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวจะถ่ายอีกคลิปนึงให้เพื่อนดูแต่คลิปนี้ยาวเราจะถ่ายคลิปสั้น